หนูเป็นจัดตู้ทึบเกียร์ออโต้มาให้อีกหนึ่งคันค่ะ กับคันนี้เลย Toyota REVO Single Cab 2.4 NT Z Edition ได้เป็นปี 2022 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแป้งฝ่ายขายเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับตู้ทึบกับพี่ๆค่ะ จะบอกว่าคันนี้สวยมาก และได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆมาค่ะเดี๋ยวน้องแป้งพามาชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวรถสีขาวเดิมโรงงานค่ะพี่ๆเขามาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่านะคะ และได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆแบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะคันนี้ ล้อหน้านะคะพี่ๆค่ะก็จะได้เป็นล้อกระทะเนาะและในส่วนของตัวยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยค่ะ นี่เอาแบบดอกยางลึกๆนะคะ เน้นๆใช้งานได้ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวทับทิมค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ กับมือจับก็จะได้เป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวเราแป้งพาไปชมภายในกันดีกว่าค่ะพี่ๆนี่เปิดภายในมาแล้วนะคะสำหรับภายในน้องก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากที่เม็ดอาร์คกันก่อนเลยค่ะคันนี้ก็สภาพตัวรถสวยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คก็รูกลมเรียงตัวสวยงามเลยค่ะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะพี่ค่ะเป็นตัวของโครงสร้างของตัวรถเนาะก็สภาพเดิมเลยนะคะ หัวน็อตก็คือสีเดียวกับตัวรถค่ะ และไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขยับนะคะ นี่เลยพี่ๆค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวตู้นะน้องแป้งขอแจ้งให้ทราบเลยว่าเราอะใส่ตู้ใหม่แกะกล่องให้นะคะ ในส่วนของตัวตู้เนี่ยสูง2เมตร10นะคะพี่สูง2เมตร10และเป็นตู้ใหม่แกะกล่องให้ด้วยนะคะ ภายในอาจจะบุกับไม้ดันอัดเนาะเดี๋ยวแป้งเปิดให้ชมนะคะสำหรับในส่วนของภายในนี้เลยพี่ๆจะบอกว่าใหม่มากนะคะ ภายในบุด้วยไม้ดันอัดให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่แม็กไลเนอร์มาให้พร้อมแล้วสำหรับสายวิ่งชนคลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟดเคอรี่เจนทีช้อปปี้นะคะ Lazada หรือ SPX นะคะ สามารถจัดน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านบนเนี่ยสามารถ turn ของได้นะคะพี่ค่ะด้านล่างเราก็ใส่ในส่วนของแม็กไลเนอร์มาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าบรรทุกของไปแล้วมันจะเป็นรอยขีดข่วนไหมไม่ต้องกังวลแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ตู้ใหม่ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะคะพี่ๆ <coughs> โอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ และด้านหลังของเรานะคะ ก็มีในส่วนของกันชนหลังให้ด้วยนะคะพี่ค่ะมีกันชนหลังมียางสเปรย์มาให้พร้อมนะคะคันนี้ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกติดแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะไฟดวงที่3ก็เช่นกันนะคะเดี๋ยวแป้งพาไปชมในส่วนของฝั่งคนขับกันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ตามน้องแป้งมาได้เลยค่ะ นี่ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวก็เริ่มจากที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ ก็ได้เป็นแผงประตูสีดำเหมือนกันค่ะนี่นะคะพี่ๆค่ะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำช่องใส่เอกสารนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของลำโพงดอกใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้ เราก็มีมาให้เช่นกันค่ะ นี่ พี่ๆค่ะเม็ดอาร์โก้รูกลมเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะและไมล์แท้เดิมแน่นอน 100% นะคะไม่มีตัดต่อสมสร้างหรือว่าติดแก๊สค่ะพี่ๆตรวจพบเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะเดี๋ยวไปขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในละแล้วเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของรายละเอียดภายในกันต่อเลยค่ะพี่ๆมาค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้ก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะสำหรับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยคันนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านนะคะสภาพพวงมาลัยก็สวยมากนะคะพี่ๆค่ะ ถัดมานะคะคันนี้ก็ได้เป็นคอนโซลรถสีดำนะคะหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยสามารถทัชได้ปกตินะคะพี่ค่ะนี้ก็รองรับวิทยุนะคะบลูทูธการโทรนะคะก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะพี่ๆในส่วนของด้านข้างหน้าจอนะคะก็เป็นตัวชาร์จ USB นะคะมีมาให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ระบบแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ manual นะคะแล้วก็มี power outlet ให้พร้อมเลยค่ะคอนโซลตรงกลางสามารถใส่ของได้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันค่ะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ค่ะแบบขั้นบันไดเนาะตรงช่องตรงนี้นะคะก็สามารถใส่ของได้เช่นกันนะคะก็เบรกมือแบบก้านนะคะพนักพิงวางแขนเปิดมาปั๊บก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะประมาณ1ช่วงแขนเนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเบาะกันค่ะพี่ๆคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะถึงน้องจะเป็นปี 2022 แต่น้องก็ยังคงเบาะผ้าอยู่นะแต่เบาะผ้าเนี่ยสภาพสวยมากนะคะพี่ๆค่ะไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยขาดเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆค่ะเรามาดูในส่วนของระบบไฟกันบ้างดีกว่านะคะคันนี้ได้เป็นไฟ warm light ค่ะ นี่เลยนะคะช่องตรงนี้นะสามารถใส่แว่นตาได้นะคะใส่บิลเอกสารเล็กๆน้อยๆได้นะคะพี่ๆและเพดานนะคะจะได้เป็นสีเบจค่ะไม่มีรอยเจิมใดๆนะคะสภาพเพดานสวยมากนะคะที่บังแดดมีให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันค่ะแต่ไม่มีกระจกมาให้นะคะพี่ๆค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวน้องแป้งจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะพี่ๆนี่มาค่ะพี่ๆนี่เรามาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากที่ ฝากระโปรงกันก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของฝากระโปรงนะคะเดี๋ยวให้ดูที่หัวน็อตกันก่อนนะหัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะก็คือสีเดียวกับตัวรถนะคะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเช่นกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะก็รูกลมเรียงตัวสวยงามนะคะฝากระโปรงแท้เดิมนะคะมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยค่ะอันนี้เขาปั๊มมาให้พร้อมเลยนะคะก็คือเดิมๆจากโรงงานเนาะแผ่นกันความร้อนมีมาให้นะคะพี่ๆค่ะสติกเกอร์นะคะก็ยังอยู่ครบเลยนะสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซีลนะคะหรือว่าเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตนะคะแล้วก็ไล่มาในส่วนของทางแก้มด้านขวาค่ะพี่ๆหัวน็อตที่แก้มด้านขวานะคะก็ยังสภาพคงเดิมอยู่เลยนะคะแผ่นเพลทมีมาให้พร้อมค่ะพี่ๆค่ะเลขตัวเครื่องพี่ๆสามารถตรวจเช็คได้นะคะนี่ให้ดูนะคะในส่วนของตัวคานแต่ละจุดต่างๆนะคะหรือ รอยแต้มสีนะคะที่เดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะพี่และของเราเนี่ยมีพี่ๆช่างนะคะคอยตรวจเช็คให้อีก30กว่าจุดด้วยเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับพี่ๆคนใดนะคะ ที่กำลังมองหารถวิ่งชนคลังอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ เพราะเรามีถึง 3 สาขาด้วยกันค่ะ แล้วเราก็มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดสนใจเดี๋ยวแป้งให้โปรโมชั่นไว้นะคะ ก็คือรับส่วนลดไปเลยนะคะ สูงสุดถึง 50,000 บาทค่ะขับรถฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ด้วยนะคะเป็นไทยน้ำมันเครื่องให้ฟรีค่ะขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันแถมมีบัตร SRT Family Card ให้ด้วยนะคะ เอาไว้ใช้ในศูนย์บริการของเรานะคะ ก็คือศูนย์บริการของเราก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานค่ะฟรีค่าแรงให้ด้วยค่ะพี่ๆเรายังมีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะ ทั่วประเทศไทย 24 ชั่วโมงด้วยกันค่ะสำหรับพี่ๆคนใดนะคะ ที่สนใจตู้ทึบนะคะ เกียร์ออโต้เนาะความสูงของตู้2เมตร10นะคะ และของเราจดทะเบียนลุงเล่มพร้อมใช้งานก็ติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยค่ะ 0855766250 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 0855766250 นะคะสำหรับวันนี้น้องแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ